การโจมตียูเครนของรัสเซียส่งผลให้นานาประเทศออกมาตรการคว่ำบาตร จนทำให้เกิดความกังวลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รัสเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกวัตถุดิบภาคอุตสาหกรรมรายใหญ่ที่สุด ครอบครองทรัพยากรธรรมชาติมากถึง 30% ของโลก ส่งออกน้ำมันเป็นอันดับ 2 ของโลก รัสเซียและยูเครนส่งออกข้าวสาลีมากกว่า 1 ใน 4 ของทั้งโลก อีกทั้งสองประเทศนี้ถือเป็นผู้ผลิตแร่เหล็กต่างๆในโลกเป็นอันดับต้นๆ เช่นนิกเกิล ทองแดง และเหล็ก หากการคว่ำบาตรของนานาประเทศรุนแรงมากขึ้น ก็จะส่งผลให้ทรัพยากรต่างๆที่รัสเซียส่งออกไม่สามารถนำไปขายยังตลาดโลกได้ และเมื่อไม่สามารถส่งออกได้ สินค้าทั่วโลกก็จะแพงขึ้น สิ่งที่ใกล้ตัวเราและเห็นภาพมากที่สุดคือราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ผลมาจากความกังวลของนักลงทุนที่ว่าถ้ารัสเซียไม่สามารถส่งออกหรือขายน้ำมันดิบได้ แต่ความต้องการยังเท่าเดิม จะทำให้น้ำมันขาดแคลนและราคาสูงขึ้น ขณะที่รัสเซียเป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปมากถึง 33% ตัดสินใจยุติการส่งออกเพื่อตอบโต้นานาประเทศ นั่นจะส่งผลให้ราคาไฟฟ้าในยุโรปสูงขึ้น เมื่อต้นทุนที่นำไปผลิตสินค้าต่างๆแพงขึ้น เช่นราคาน้ำมันที่ใช้ในการขนส่ง ราคาไฟฟ้าที่ใช้ในการผลิต ก็จะส่งผลไปยังราคาสินค้าที่กระทบไปถึงผู้บริโภคด้วย ทั้งนี้หากรัสเซียตอบโต้กลับชาติตะวันตกเพิ่ม โดยการหยุดส่งน้ำมันไปยังยุโรป รัสเซียเองก็เตือนว่าเราอาจได้เห็นราคาน้ำมันดิบสูงถึง 300 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจากพุ่งขึ้นไปแตะ 130 ดอลลาร์ จากข่าวที่ว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรเตรียมออกกฎหมายแบนน้ำมันจากรัสเซีย นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นจากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน ซึ่งส่งผลกระทบไปยังทั่วโลก